สวัสดีค่ะพี่พี่ป .สาม นะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงนะคะ แต่จะเป็นแรงชนิดที่เป็นแรงไม่สัมผัสนะคะนักเรียนอ่า อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเก้า นะคะ ถึง เจ็ดสิบสอง ค่ะนักเรียนอ่าวิธีทำก็นะคะ ให้เราผูกเชือกนะคะ กับไม้จิ้มฟันและลวดเสียบกระดาษนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูผูกนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้านักเรียนไม่มีเหมือนของคุณครูอ่ะคุณครูก็จะใช้บีกเกอร์ใช่ไหมแต่ถ้านักเรียนไม่มีนะคะ นักเรียนอาจจะใช้กล่องก็ได้นะคะอ่ากล่องพลาสติกใสๆเราจะได้มองเห็นใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเสร็จแล้วคุณครูก็จะผูกเชือกไว้เห็นไหมคะอ่าครูก็จะผูกเชือกทั้งไม้จิ้มฟันแล้วก็ลวดเสียบกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีแท่งแม่เหล็กนะคะอ่าคุณครูก็จะมีนี่ก้อนแม่เหล็กของคุณครูนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ทางอ่ามันจะเป็นสิ่งที่นักเรียนหาได้ใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำการทดลองว่า อ่า นะคะ สังเกตว่าแท่งแม่เหล็กเนี่ยเข้าใกล้ไม้จิ้มฟันและลวดเสียบกระดาษแล้ว มันมีลักษณะอย่างไร แรงชนิดนี้เรียกว่าแรงแม่เหล็กนะคะ แต่เป็นแรงแบบเขาให้สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่เหล็กอะสัมผัสกับไม้จิ้มฟันหรือสัมผัสกับลวดเสียบกระดาษไหมนะคะอ่านักเรียนดูนะคะ อันนี้คือ นักเรียนดูนะคะ ลวดอ่าคุณครูจะเอาใกล้นะคะ เอาแม่เหล็กไปใกล้ๆกับไม้จิ้มฟัน นักเรียนสังเกตไหมไม้จิ้มฟันขยับไหมคะ ไม่ขยับนะคะอ่าทีนี้นักเรียนดูสังเกตสิ สิ่งที่ขยับคืออะไรคะ ไหมพอครูหมุนหมุนแท่งแม่เหล็กเห็นไหมคะ สิ่งที่ขยับหมุนตามคืออะไรคะนักเรียน ก็คือลวดเสียบกระดาษเห็นไหมคะนักเรียนอ่า เพราะฉะนั้นถ้านำแม่เหล็กเข้าใกล้ลวดเสียบกระดาษนะคะ ลวดเสียบกระดาษก็จะทำไมคะนักเรียนเคลื่อนที่เห็นไหมคะนักเรียนคุณครูไม่ได้เอาแตะกับ ขวดแก้วเลยนะคะ ไม่ได้เอาแตะกับขอบบีกเกอร์เลยอยู่ห่างนะคะ นักเรียน อันนี้แหละค่ะเรียกว่าแรงแบบแรงไม่สัมผัสนักเรียน นะคะอ่ะดูนะคะ อ่าเราขยับเราขยับแท่งแม่เหล็กเห็นไหมคะลวดเสียบกระดาษข้างในมันไม่ได้มีลมนะคะ เห็นไหมคะ วิ่งมาทางนี้ก็ได้อ่าขึ้นขึ้นลงลงได้ไหม เห็นไหมคะอ่าขึ้นลงได้อ่ะ นะคะอ่าขึ้นลงก็ได้ด้วยอ่ะ นะลวดเสียบกระดาษก็จะขึ้นลงได้นักเรียน เห็นไหมคะ เห็นไหมนักเรียน อ่าหมุนตามได้ไหมอ่าเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ แต่ถามว่า มันสัมผัสกันโดยตรงไหมไม่เห็นไหมคะอยู่ห่างกันเห็นไหมคะนักเรียนอ่าเนี่ยเห็นไหมคะคุณครูไม่ได้เอาสัมผัสกันนะคะ อ่าอยู่ห่างกันเห็นไหม อ่า นะคะนักเรียนคิดว่าแรงแม่เหล็กเนี่ย มีผลนะกระทำต่อวัตถุที่นำมาทดลองไหมคะนักเรียนมีไหม อ่าถ้าโอ้โห ไม้จิ้มฟันเรากระโดดขึ้นไปข้างบนแล้ว อ่ามีผลกับไม้จิ้มฟันไหม ไม่มีใช่ไหมคะอ่าแต่มีผลกับลวดเสียบกระดาษไหมคะ ลวดเสียบกระดาษเป็นอะไรเป็นโลหะนะคะนักเรียนอ่าแสดงว่าแม่เหล็กเนี่ย มีผลนะคะมีแรงกระทำต่อวัตถุที่มีลักษณะเป็นโลหะนะคะนักเรียน อ่าเดี๋ยวเราดูผลการทดลองเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ถ้านักเรียนทำการทดลองแล้วนะคะจริงๆถ้านักเรียนอยู่โรงเรียนน่ะนะคะคุณครูก็จะให้เล่นเกมนี้นะคะเราก็จะนะคะลากธงนะคะแต่ละประเทศไปไว้นะคะไปไว้ตามประเทศนั้นๆนะคะนักเรียนโดยใช้แรงแม่เหล็กนะคะเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยเราทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนแต่เราจะไม่สัมผัสนะคะเราจะไม่ลากไปแบบนี้อ่าอย่างนี้มันจะติดใช่ไหมคะนักเรียน อ่าอันนี้ธงประเทศอะไรคะ นักเรียนสังเกตไหมอันนี้บูรณาการอาเซียนนะคะนักเรียนอันนี้อินโดนีเซียเราก็จะเอาแท่งแม่เหล็กนะคะไว้ข้างล่างแล้วเราก็จะลากไป อินโดนีเซียอยู่ไหนเราก็ลากไปหาค่ะ นักเรียนอินโดนีเซีย นี่นะคะอินโดนีเซียนักเรียนแน่เราก็ไปวางในประเทศนั้นนะคะ อ่าต่อไปประเทศลาวค่ะ นี่นะคะนักเรียน อ่านะคะ แล้วก็เมียนมา
ก็ตาแตมเขียนมาอย่างนี้ตาแตมก็แสดงวิธี
นักเรียนเห็นไหมคะเห็นธงไหม
ตาแตมทำมาแบบนี้แล้วก็
อ่านี่นะคะคือแรงไม่สัมผัสนะคะ
ตาแตมทำอย่างนั้นแล้วตาแตมก็
นักเรียนสามารถใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กนะคะ อ่าเหมือนเวลาเราไปเล่นนะคะเช่นรถไฟเหาะตีลังกาเขาก็จะใช้แรงแม่เหล็กนี่นะคะนักเรียนทำให้ สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อไปกัมพูชา
ใจก็เขียนไป
นะคะ คัมพูเดียประเทศใกล้ๆบ้านบ้านบ้านเรานะคะ ไหนประเทศไทยอยู่ไหนเอ่ยอันนี้จะติดกันนักเรียนทำยังไงให้มันติดไม่ให้มันนี่กันนะ นะคะนักเรียนอ่าแล้วก็แยกแยกออกมาค่ะ ต้องทำให้มันแยกจากกันก่อน นะคะนักเรียนฮึด อ่าได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ประเทศฟิลิปปินส์ไปฟิลิปปินส์ค่ะนักเรียน
การตอบคือตาแตมต้องเอาตอบ
อืม อ่าเห็นไหมคะเห็นธงประเทศฟิลิปปินส์ไหมคะนักเรียนอ่า แล้วก็ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ไหนคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ประเทศไทยค่ะ
ถ่ายแนวไหนพี่
อ่า ต่อไปประเทศบรูไนอุ้ย ประเทศบรูไนเราตก นะคะ เรียนต้องพยายามนะคะนักเรียนเอามันขึ้นมาให้ได้ พูดแน่ได้แล้วค่ะแล้วก็ไปค่ะบรูไน ธงมาเลเซียครูหายไปไหนแล้วอันหนึ่งนะคะนักเรียนอ่าเนี่ยนะคะคือการเล่นเกมนะคะโดยใช้อำนาจของแรงแม่เหล็กแบบไม่สัมผัสค่ะนักเรียน
ตายอย่าลืมส่งรูปเมื่อวานให้นะคะ
อ่านี่ค่ะ
ได้ลูกไม่ใส่
มาเลเซียค่ะมาเลเซีย อ่าครบแล้วค่ะสิบประเทศค่ะนักเรียนนี่นะคะสำหรับการเล่นเกมของเราโดยใช้แรงแม่เหล็กค่ะ
อันนี้ใช่ไหมจะ